รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
The Yes Sir
รู้ครับ รับทราบค่ะ เอาละจ้ะทุกคนตอนนี้โปรเจกต์รู้เท่าทันสื่อของเราเนี่ยใกล้จะจบลงแล้วบอสก็เลยคิดว่าก็อยากจะทำเพิ่มอีกสักหนึ่งตอนเหมือนเป็นบทสรุปของการรู้เท่าทันสื่อก็เลยอยากจะมาประชุมแบบให้ทุกคนหาไอเดียกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มีใครเตรียมอะไรมาบ้างไหมจ๊ะ
ยังเลยครับบอสคือตอนนี้เราติดงานของอีกรายการหนึ่งอยู่ครับขอเป็นสักวันศุกร์ได้ไหมครับ
ก็ตามนั้นงั้นทุกคนลองไปหามาดูนะว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรเพิ่มได้บ้างเกี่ยวกับ หัวข้อรู้เท่าทันสื่อยังมีมิติไหนบ้างที่เรายังไม่ได้นำเสนอ
ได้ครับ
แต่จริงๆอ่ะเราทำไปเยอะมากเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยทั้งแบบ fake news hate speech การวิเคราะห์ข่าวหรือแบบโซเชียลมีเดียโหเยอะมากเลยนะ
แล้วยังเหลือมิติไหนอีกอะที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย
มีนะพี่ มิติลี้ลับมิติลี้ลับ
ปากกวงเพชรเลย
เล่นเข้าไปเหอะเอิร์ธมันยากมากเลยนะจะบอกให้เรื่องเนี้ย
เราว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเคยทำอ่ะส่วนมากเราจะเจาะเป็นเรื่องๆใช่ไหมแต่ที่เราคิดตอนนี้คือเราอยากสรุปออกมาเป็นหัวข้อใหญ่ๆง่ายๆ เช่นการเอาตัวรอดจากสื่อที่ไม่สร้างสรรค์อะไรเงี้ยคือทำเป็นองค์ประกอบ แล้วใช้หลักในการวิเคราะห์ จากทุกสื่อ
มันก็น่าสนใจแหละเพราะมันเป็นเหมือนการสร้างพื้นฐานความรู้เบื้องต้นน่ะให้เป็นแบบรับมือกับสื่อที่หลากหลายในปัจจุบันด้วยแหละเอ็มว่ามันก็เหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานขึ้นมาชั้นหนึ่งอ่ะไม่ว่าสื่อจะมาในรูปแบบไหนก็ตามเราก็สามารถไปปรับใช้ได้
เราก็เห็นด้วยนะถ้าเรารู้วิธีการรับมือ สื่อที่มหาศาลขนาดนี้ในปัจจุบันก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป
ทุกคนพร้อมกันแล้วเนาะ อ่ะเริ่มกันได้เลยจ้ะ
ค่ะบอสพวกเราสรุปกันแล้วค่ะว่าตอนสุดท้ายของพวกเราก็คือการเอาตัวรอดจากสื่อที่ไม่สร้างสรรค์ค่ะโดยยึดหลักการรู้เท่าทันสื่อหรือ Media Literacy ค่ะ
ค่ะ Media Literacy นะคะหรือการรู้เท่าทันสื่อค่ะบอสเป็นการเรียนรู้เพื่อให้เกิดทักษะในการคิดวิเคราะห์แล้วก็ ตรวจสอบข้อมูลที่ได้มานะคะอย่างมหาศาลรวมทั้งข้อมูลในโลกออนไลน์ด้วยในทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะรวมทั้งเรายังต้องมีความเข้าใจต่อวัฒนธรรมใหม่ที่มาพร้อมกับการสื่อสารที่ไร้พรมแดนค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะรู้เท่าทันในฐานะผู้รับสารนะคะ ยังต้องรู้เท่าทันสื่อในฐานะผู้ผลิตแล้วก็ผู้ส่งสารด้วยค่ะ
และในมุมมองคนทั่วไปนะคะการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยยังครอบคลุมถึงการมีสติไม่หลงเชื่อเนื้อหาที่ได้อ่านได้ยินได้ฟังแล้วก็สามารถวิเคราะห์คิดวิเคราะห์ได้แล้วก็สามารถตั้งข้อสงสัยได้ด้วยว่าและรู้จักตั้งคำถามว่าสิ่งนั้นเนี่ยจริงหรือไม่จริงใครเป็นคนบอกข้อมูลมาหรือเขาต้องการจะสื่ออะไรแล้วก็หรือมีจุดมุ่งหมายแอบแฝงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้ครับพวกเรามีองค์ประกอบ5ข้อง่ายๆที่จะทำให้เราทุกคนสามารถรู้เท่าทันสื่อ และ ป้องกันตัวเองจากสื่อที่ไม่สร้างสรรค์ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ
หลักการป้องกันตัวจากสื่อไม่สร้างสรรค์ 1. การเข้าถึงรู้และมีทักษะที่จะเปิดรับสื่อผ่านช่องทางต่างๆ เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างหลากหลาย เพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้ 2. การเข้าใจและวิเคราะห์ได้ การแยกแยะองค์ประกอบของสื่อ ว่าใครเป็นคนสร้างสื่อนั้น มีเบื้องหลังและวัตถุประสงค์อะไร 3. การเข้าใจและประเมินได้ การเข้าใจถึงผลกระทบและคุณค่าของสื่อ และข้อมูลข่าวสารที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและสังคม 4. การเข้าไปมีส่วนร่วม สามารถจัดการกับสื่อและข้อมูลข่าวสาร โดยปกป้องตนเอง และแสดงความคิดเห็นชื่นชม ร้องเรียน หรือเสนอแนะเชิงนโยบายเกี่ยวกับสื่อ 5. การเข้าร่วมผลิตสื่อ คือการรู้จักสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ไม่ผลิตซ้ำพฤติกรรม ภาษาที่ไม่เหมาะสม และความรุนแรง ลามกอนาจาร
ก็ถือว่าดีมากเลยนะ เป็นข้อสรุปง่ายๆที่น่าจะทำให้ผู้เสพสื่อเนี่ยมีวิธีป้องกันตัว แต่อีกเรื่องหนึ่งที่บอสอยากจะขยายความก็คือ ก่อนที่เราจะนำสารนั้นไปส่งต่อเนี่ยเราต้องพิจารณาว่าข่าวนั้นเป็นความจริงหรือไม่เชื่อถือได้หรือไม่ ยิ่งในยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยการส่งสารนั้นง่ายมาก ง่ายแค่เพียงปลายนิ้วคลิกเท่านั้น ทุกคนนี่นะจึงต้องเพิ่มความระมัดระวัง คิดก่อนส่ง คิดก่อนแชร์ให้มากขึ้นหลายเท่าเลยนะ รับทราบนะคะทุกคน
รับทราบครับ